โอ้วนมาขึ้นทางนี้แล้ว ยันมาดูเสียงฟังจากเสียงนะเสียงท่อแล้ว ตัวเดินนั้นใหญ่ดีนะ ชุดเกียร์เนี่ยใหญ่ดีนะยันมา แท็กนี่เท่า105เลยนะเนี่ย แท็กใหญ่มากเลย เยอะขึ้นสูง ขึ้นนิ่มๆอย่างนี้แหละ โอ้ดูลงไป แทบไม่ต้องขุดเลยนะขนาด จวดอยู่ เสียงก็จวดนะ ปีนี้นี่ข้าวสวยนะครับ เกี่ยวยากก็เกี่ยวง่ายกว่า ข้าวที่มีหญ้าเยอะๆนะครับดันได้นะ ถึงจะข้าวสวยแต่ก็ ไม่มีหญ้านะฮะ ดันอย่างเดียวถ้าปีไหนหญ้าเยอะๆนี่เกี่ยวยากนะฮะ ข้าวบางจริงแต่เกี่ยวยาก กรรไกรมันตัดหญ้าไม่ค่อยขาดนะ แถวนี้ก็จะเป็นดิน เหนียวๆนะ ดินแดงเลยฮะนี่ ก่อนนู่นที่เสียคิดขุดนะตรงนั้นแหละ อยู่หลังนั่นแหละ เอาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยว จะลุยงานต่อแล้วนะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานสายต่อ แต่คนขับรถเกี่ยวนะ ไม่ใส่หมวกอะไรเลยนะ ผมไม่ได้หรอกครับฝุ่นเยอะนะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ